ไปเจอเรื่องของ หลางผิงนะครับผมอันนี้เขาจะทำหนังอีกแล้วแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นสารคดีของเธอนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยหลางผิงเขามีหนัง ที่กำกับโดยปีเตอร์ชานนะครับ ปีเตอร์ชานก็คือผู้กำกับไทยฮ่องกงนะครับผลงานถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย จันดาราไหมนะฮะ อ๋อเป็นผู้ดูแลการผลิตนะไม่ได้เป็นผู้กำกับสำหรับจันดารานะครับผม หนังของ คุณปีเตอร์ชานเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีชื่อเรื่องก็คือว่าชื่อ ตั๋วกวนนะฮะตั๋วกวนเนี่ยเป็นภาษาจีนชื่อว่า Win the Championship ก็คือการคว้าแชมป์มาแหละนะฮะซึ่งก็เป็นการนำเอานักกีฬาหลายๆคนเข้ามารับบทเป็นตัวเองนะครับนำโดยจูถิงจางฉางหนิงลุยหุยลั่วฉีแล้วก็คนที่มารับบท เป็นหลางผิงก็คือกงลี่นะฮะกงลี่คนนี้สวยมากเลยเมื่อก่อนแล้วก็มีหวงโปนะหวงโปถ้าผมจำไม่ผิดนี่เมื่อก่อนเขาเล่นหนังโจซิงฉือบ่อยๆนะแล้วก็ จะเป็นแบบตัวฮาๆนิดนึงนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบตัวร้ายๆถ้าเป็นรับบทร้ายก็จะร้ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะจะรับบทเป็นเฉินจงเหอเฉินจงเหอก็จะเป็นโค้ชก่อนที่จะ มาเป็นหลางผิงเป็นโค้ชทีมจีนก่อนที่จะเป็นหลางผิงนะครับแต่หนังเรื่องนี้นะฮะ ตั๋วกวนเนี่ยยังไม่ได้ฉายนะครับเพราะว่าเขากำหนดฉายตอนแรกคือวันที่25 มกราคมนะครับแต่ว่า เหมือนต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเลยนะครับเพราะว่ายังติดเรื่องของโควิดอยู่ตอนนี้เนี่ย ทาง หลางผิงเนี่ยเขาก็มี คณะทีมงานทีมใหม่นะครับที่จะมาทำงานตรงนี้ก็คือ เขาชื่อว่า Five Ring นะครับ Five Ring Production นี่จะเป็น ทางของโอลิมปิกเองที่จะนำเอาเรื่องราวของนักกีฬา5ทวีปเนี่ยมาทำเป็นสารคดีภาพยนตร์นะครับเสนอฉายแล้วก็จะฉายทางออนไลน์นะครับซึ่งเรื่องของหลางผิงเนี่ยถูกนำไปทำในชื่อว่า Iron Hammer นะครับ Iron Hammer ก็คือค้อนเหล็กเป็นฉายาของเธอเองนะฮะซึ่ง สารคดี Iron Hammer จะเล่าเรื่องราวของหลางผิงเป็นสารคดีเป็นภาพจริงๆนะฮะก็มีบุคคลจริงๆมานั่งพูดคุยมาให้สัมภาษณ์มาพูดถึงเรื่องราววันเก่าๆนะฮะคือหลางผิงเองเป็นนักกีฬาในยุคแบบเก่าๆของจีนเองเลยนะครับตั้งแต่ยุค 80 เป็นต้นมาผลงานที่ยอดเยี่ยมก็คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมนะฮะเมื่อปี 1984 สมัยที่เป็นนักกีฬานะครับโดยครั้งนั้นนี่คว้าเหรียญทองที่อเมริกาแล้วก็หลางผิงก็ออกจากพอเลิกเล่นนะฮะก็ไปเป็นโค้ชแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยวอลเลย์บอลจีนค่อนข้างซบเซานะฮะรวมไปถึงเธอเองเนี่ย ได้ถูก คนจีนด้วยกันเองต่อว่าว่าเป็นคนที่ทรยศต่อชาตินะครับเพราะว่าหลางผิงไปเป็นโค้ชให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วพาสหรัฐอเมริกา มาเอาชนะจีนได้ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะฮะปี 2008 ด้วยนะฮะแล้วครั้งนั้นเนี่ย อเมริกาของหลางผิงที่เป็นโค้ชเนี่ยก็ได้เหรียญเงินนะครับส่วนจีนเนี่ย ไม่รู้ได้เหรียญหรือเปล่าถ้าเต็มที่น่าจะได้เหรียญทองแดงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับ วอลเลย์บอลของจีนก็เข้าสู่ยุคดาวลงมานะครับแม้กระทั่งมาเล่นชิงแชมป์เอเชีย ที่โคราชเนี่ยได้อันดับ4นะฮะแพ้ไทยนะฮะแล้วก็ไปแพ้เกาหลีในรอบชิงที่3ด้วยเป็นผลงานที่ย่ำแย่สุดของจีนในการแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชียเลยนะครับที่ได้อันดับที่4ในรอบ20ปีเลยนะคือแบบจีนเนี่ยไม่มีทางหล่นจาก1 2 3นะฮะครั้งนี้ได้อันดับ4แล้วก็เป็นนักกีฬาที่เริ่มที่จะ ผลงานถดถอยลงมากันแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับหนังมันก็จะแบบโดดขึ้นมานะครับจากช่วงที่ดาวแล้วก็จะมีช่วงโดดใช่ไหมนะพัฒนาการของตัวละครจนกระทั่ง มาคว้าแชมป์โอลิมปิกเกมได้ที่บราซิลนะครับผม อันนี้ไม่ได้ spoil นะมันเป็นเรื่องราวตามจริงที่เราเจอกันอยู่เพียงแต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูในหนังเนี่ยเขาจะมีการเล่ายังไงนะครับมีการเล่าให้มันดูยังไงแต่ผมพูดตามตรงว่าทุกครั้งที่อ่านเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับหลางผิงมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างขนลุกนะฮะค่อนข้างที่แบบโอ้ย ผู้หญิงคนเดียวนี่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะฮะ เป็นถ้าเป็นเมืองไทยก็คงเป็นมนุษย์ป้าคนหนึ่งอะแต่ว่าเป็นมนุษย์ป้าที่มีความสามารถแล้วก็สามารถ ก้าวข้ามคนเป็นคนเอเชียที่แบบ ฝรั่งอะอเมริกาเอาให้ไปเป็นโค้ชอะนะฮะจนกระทั่งกลับมาพาทีมตัวเองเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสำหรับเรื่องของ Iron Hammer เนี่ยได้เฉินชงนะครับอดีตนักแสดงชื่อดังของจีนเนี่ยมารับบท มาเป็นผู้กำกับนะฮะแล้วก็มาร่วมเขียนบทด้วยนะครับก็เฉินชงนี่เคยเล่นหนังที่แบบโอ้โหหนังในตำนานอีกเรื่องนึงเลยเรื่องนี้ผมชอบมากก็คือจักรพรรดิโลกไม่ลืมนะฮะ The Last Emperor เป็นหนังที่แบบเล่าถึงเรื่องของ จักรพรรดิผู่อีนะฮะของจีนที่เป็นจักรพรรดิองค์สุดท้าย เรื่องราวในช่วง การปฏิวัติของจีนนะฮะอันนี้ผมดูแล้วผมชอบมากชอบในหนังชอบในเรื่องของ บทหนังแม้ว่า คือในหนังเนี่ยมันจะเป็นประเทศจีนนะฮะแต่เขาจะพูดภาษาอังกฤษกันทั้งเรื่องเลยเพราะคนสร้างเป็นฝรั่งเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษกันแต่ว่าถ้าดูทั้งภาษาอังกฤษดูทั้งภาคไทยมันก็จะได้แบบอีกคนละอารมณ์กันเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเป็นหนังที่นานมากแล้วแต่ว่าพอเอากลับมาดูอีกทีก็ยังมีความคลาสสิกอยู่นะครับผมซึ่ง อันนี้เฉินชงนี่รับบทเป็นนางเอกนะรับบทเป็นจักรพรรดินีถ้าผมออกเสียงไม่ผิดจะออกว่าหวันหลงนะต้องขออภัยด้วย ซึ่งหนัง Iron Hammer นี่จะฉายในเทศกาลภาพยนตร์ออนไลน์นะครับชื่อว่า We Are One A Global Film Festival นะฮะเขาเริ่มฉายมาตั้งแต่วันที่ 24-25 ที่ผ่านมาแล้วแหละฉายผ่านทางออนไลน์นะครับทาง YouTube ส่วน Iron Hammer เนี่ยจะฉายในวันที่ 8 มิถุนายนเวลา 3:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะฮะก็ใครที่สนใจก็ไปลองดูกันได้นะฮะจะดึกนิดนึงนะฮะเวลาของหนังนี่ 99 นาทีเลขสวยเลยนะฮะ ก็ 3:30 น.ของวันที่ 8 ทาง YouTube นะเข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า VR1 มันก็จะขึ้นมานะฮะอันนั้นเลยเดี๋ยวไปรอดูกัน น่าจะผมไม่แน่ใจว่าเขามี on demand หรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีนะที่มีการทำแบบเนี้ยนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีซับอังกฤษหรือเปล่าหรือว่าซับไทยคงไม่น่ามีนะคงเป็นเต็มที่คงเป็นซับอังกฤษแหละนะฮะ แล้วเขามีตัวอย่างมาให้ดูมี ตัวอย่างนี่ประมาณ2นาทีนะ2นาทีนิดๆได้ดูแล้วแบบ คึกคักมากๆนะฮะหลางผิงเองเนี่ยเคย เป็นคนที่ Guinness Book เนี่ยบันทึกไว้นะครับว่าเป็นโค้ช และเป็นนักกีฬา ที่คว้าแชมป์ รายการใหญ่2รายการได้นะฮะในฐานะทั้งโค้ชแล้วก็นักกีฬาก็คือโอลิมปิกเกมโอลิมปิกเนี่ยเป็นผู้เล่นทำได้เมื่อปี 1984 แล้วก็เป็นโค้ชก็คือปี 2016 ส่วนอีกรายการหนึ่งที่ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับวอลเลย์บอลเช่นเดียวกันนะครับก็คือ World Cup นะ World Cup ในหลางผิงได้มา2รอบในปี 1981 แล้วก็ 1985 นะครับ เป็นนักกีฬาได้มา2รอบส่วนเป็นโค้ชได้ในปี 2015 แล้วก็ 2019 นะฮะ ซึ่งหลางผิงเคยได้ แชมป์โลกเลยนะ World Championship แต่ว่าในฐานะโค้ชที่ยังไม่เคยได้นะครับได้ในฐานะนักกีฬาโอ้ถ้าได้อีกก็ มันจะครบ3เลยนะฮะแต่ว่าตัวเธอเองก็บอกว่าโอลิมปิกเกมหนเนี้ยน่าจะเป็นหนสุดท้ายแล้วแหละอาจจะอำลาแล้วนะเพราะอายุเยอะแล้วนะหลางผิงก็อาจจะเปิดโอกาสให้โค้ชรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงาน นะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้าเกิด จีนไม่มีหลางผิงแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับผม ก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรมันเป็นยุคของมันนะฮะเชื่อว่าอย่างนั้นเป็นยุคของมันในการที่มีขึ้นมีลงนะครับเรื่องของ กีฬานะฮะเป็นธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้